สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันนะคะ ทุกคน ก็คือมาถึงทุ่งนาคือไรฝนตกค่ะทุกคน จอดอยู่เนรนาดดูนะคะ ก็จากคลิปที่แล้วเราลงไปว่าท้องฟ้าเป็นใจมาก พอมาถึงนาเท่านั้นแหละทุกคนเจเน็กเตรียมที่จะลงแต่ดันฝนตกเสยว่าซะแล้วก็เป็นนาลอกด้วยนะคะ โอ้โห เราก็พาเจ๊น้อยมาขี่รถมาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บจะพากลับก็ <laughs> เนาะทุกคนเนาะสวยอะไรขนาดนี้ฝนตกค่ะ สาวนุ่นเพิ่งมาถึงฝนก็ตก <laughs> สาวนุ่นเพิ่งมาถึงนะคะ ฝนตกค่ะ จอดจะจอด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 ก่อน จอดก่อน พอก่อน ฝนรินๆนะครับ มันก็ยังเปียกอยู่อะเนาะ อิ่มยังนมอ่ะ เอาแล้วครับ เอาแล้ว หลังจากที่หยุดฝนแล้วนะครับ เจ้าคูโบต้าเริ่มลงแล้วนะคะ ตอนนี้มันบังใบไม้อ่ะ มองไม่เห็น ก็คือทางข้างๆมันจะเป็นต้นยูคาหมดเลยนะคะ ทุกคน มันต้องลงไปในนาถึงมันจะเห็นรถ อันนี้เราอยู่ตรงทางนะคะรถเกียว อย่าไม่ต้องไปกด โอ้โอ้ นู่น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 รถเกี่ยวไปแล้ว รถเกี่ยวลงแล้ว เกี่ยวไปแล้ว <laughs> ไม่ได้มาไม่ก็มันหน่วงหูอ่ะที่ไปกดมันหน่วงหู <laughs> ไปแล้วลงแล้ว
โอ้ไม่ได้จ้า โอ้นายนุ่นอ่ะนุ่นจ๋านุ่น นุ่นมาดูคนที่ร้องไห้อยู่ไหม นุ่นจ๋านุ่น
เอากุญแจให้ก่อนเดี๋ยวหาไม่เห็น ไปลงแล้วนะครับ เจ้าคูโบต้าอันนี้เป็นที่ข้างๆที่เราเคยเอารถใหญ่มาลองเกี่ยวนาฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นตรงข้ามกันเลยนะคะ อ้าว นู่นเจ้าสมบูรณ์มันมาแล้ว หนูเห็นไหมรถใหญ่มาแล้ว ช่วยกันนะคะงายเป็นนาลอกเนาะก็เลยมาช่วยกันตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็พอแยกย้าย ไปนะคะ ส่วนเจเนกน่าจะไปฝั่งกันตรวจโคกสรามนะคะส่วนคันเสนกไม่แน่ใจนะคะ ว่าเสนกจะไปฝั่งไหนเนาะ ก็นั่นแหละเนาะก็คือนานี้ก็มาช่วยกันให้เสร็จก่อนนะคะ ก็รอดูสถานการณ์นะคะ ว่าจะจมหรือยังไงติดหรือยังไงไม่ติดรอดหรือไม่รอดนะคะ ทุกคนนาลอกก็ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ เนาะ ก็อันนี้เข้ายากหน่อยต้นไม้ก็เยอะ โอ้เอาจวดต้นยูคาเขา <laughs> ไปแล้ว โอ้ ดูทางไปก็ แฉะอปะอปาย อะไรอะไร เฮ้ย ฝนหยุดแล้ว เออ นี่ดูตรงนี้แหละ เจอรถเกียวหนูเห็นไหม โอ้ <laughs>
นั่นจูเจียงโอ้โหเจียงหรอ ทากิโลเคนาพอ
โอ้ย ไม่ มันไม่ได้ทำอะไร มันอยู่ในนา <laughs> มันไม่ได้เดินมาหาไอติมที่ไหน โน่นมันถอยไปแล้ว ถอยไปแล้ว ก็จะมีส่วนที่ลอกแล้วก็นาที่ไม่ลอกนะคะ เนาะ ช่วยกันนะคะทุกคน คูโบต้าบวกสมบูรณ์พัฒนานะคะ ตู้แอร์กับตู้แอร์นะคะทุกคน ส่วนคันสีนี้ก็จวดฝั่งนู้น อารมณ์มันไปแล้ว เดี๋ยวมันก็มา ไอ้นาที่พี่นายเกี่ยวนะ มันแกลอกพี่นาย ของแกกี่ไร่ตรงนี้
ไม่รู้ จับดูดิ
จับไม่เป็น
อ๋อ
<laughs> จับเป็นที่ไหนก็เข้าตัว นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ